ก็เป็นโมเมนต์หนึ่งละกันนะคะในชีวิต
เราชอบความ ธรรมชาติความกันเอง ความแบบสบายๆในตอนที่พิมพ์แสดงออกกับผมแค่สองคน คนภายนอกก็จะไม่ได้เห็น ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษ มากๆของผู้หญิงคนนี้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ ไฮไลท์ชื่อคลิปก็คงจะบอกแล้วเนาะว่าคลิปนี้พิมมาทำอะไร ก็เป็นโมเมนต์หนึ่งละกันนะคะในชีวิตให้มันอยู่ใน YouTube ต่อไปเรื่อยๆ วันนี้นะคะ พิมก็จะไปเดท เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเวลาพี่พิมไปเดทนะคะ พิมจะเป็นยังไงแล้วก็ นั่นแหละโมเมนต์ของ widpim เวลาแบบมีความรักอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่แต่งหน้าก่อน มาเริ่มจากการลงกันแดดนะคะ วันนี้พิมจะเลือกกันแดดที่ค่อนข้างคุมมัน เออลืมบอกเนาะวันนี้พิมจะไปเป็น one day trip ที่ชลบุรีนะคะ บางแสน เพราะว่ารู้สึกว่าเบื่อกรุงเทพมากแบบไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรให้ทำนะคะ ก็เลยต้องค่อนข้างที่จะพิถีพิถันในการเลือกกันแดดนิดนึงนะคะ วันนี้พิมจะใช้ตัวนี้เลย เป็นกันแดดตัวใหม่ของ La Roche-Posay นะคะ
Anthelios Oil Correct SPF ห้าสิบบวก พี เอ ถึง สี่บวกเลยนะคะ
เป็นกันแดดที่เหมาะกับการทำกิจกรรมต่างๆ มากๆเลยนะคะ เพราะว่า matte นานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลย ปกป้องผิวจากรังสี ยู เอ ยู วี บี นะคะ แล้วก็ปกป้องผิวจากการเป็นสิวด้วย เป็นกันแดดที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อคนเป็นสิวโดยเฉพาะ ถ้าใครที่เป็นสิวนะคะ พิมก็แนะนำตัวนี้เลยนะ เพราะว่าเขามีถึง สาม โมเลกุลด้วยกัน ทั้ง salicylic acid ที่จะช่วยสลายสิวอุดตันที่ต้นตอ แล้วก็มี zinc ที่ช่วยควบคุมความมันส่วนเกินที่ทำให้เกิดสิวนะคะ แล้วก็ niacinamide ที่จะช่วยลดเลือนรอยสิวนะคะ แล้วก็ปลอบประโลมผิว ถึงแม้จะใส่แมสทั้งวันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการอุดตันเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ผ่านการทดสอบแล้วก็เป็นกันแดดที่แพทย์แนะนำด้วย จริงๆ ใครที่เป็นสิวนะคะ แบรนด์ La Roche เขาเก่งมากเลยนะ หลายๆ product ที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาเข้าใจคนที่เป็นสิวจริงๆ ก็ใช้สกินแคร์ของเขาอยู่ด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของสิวอุดตัน เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันนะคะ ตอนนี้ก็คือหน้าพิมพ์อะเรียบขึ้นเยอะมากเลยเนาะทุกคนเห็นไหมเนื้อเขาอะจะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งมันเป็นเนื้อที่ไม่ปรับสีผิวนะคะ เวลาที่เราทากันแดดเราต้องทาให้มันเยอะมากนะคะ ถ้าเป็นกันแดดที่มีสีนะ เราทาเยอะขนาดนี้ก็คือหน้าวอกไปแล้วเด้อ ก็จะทาเยอะหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้ไม่รู้ว่าผู้ชายจะพาไปทำอะไรนะคะ แต่ว่าก็ทาไปก่อนแล้วกันนะ นี่นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเกลี่ยให้ดูหนึ่งข้างก่อนนะ ว่าเขาเป็นยังไง คือทุกคนแทบไม่เห็นเลยว่าแบบลงกันแดดอะอย่างที่บอกนะคะ ว่าถ้ากันแดดตัวไหนที่ปรับสีผิวอะเราจะทาเยอะขนาดนี้ไม่ได้เนาะ สีผิวที่ลงกันแดดกับไม่ลงอะคล้ายกันเลยนะ เหมือนกันเลยแหละ เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะ คือพิมพ์รู้สึกว่าเนื้อของเขาเป็นเนื้อที่รู้สึกเลยว่าเราลงไปแล้วมันจะปกป้องผิวของเราอะแต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ทำให้พิมพ์หนักหน้านะ ไม่งั้นพิมพ์ไม่สามารถที่จะทาเยอะขนาดนี้ได้นะคะ เพราะว่าพิมพ์ก็เป็นคนที่เป็นสิวคนหนึ่งเนาะ ถ้าทาอะไรเยอะๆขนาดนี้ก็คือไม่สบายหน้าแล้ว แต่ว่าตัวนี้ทาลงไปนะคะ ก็ยังรู้สึกโอเคอยู่นะ นี่ลงไปแล้วก็แมทไปเลยนะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าต่อก่อน วันนี้ก็คือท้าแดดสุดๆเลยนะ เดี๋ยวรอชายหนุ่มนะคะมารับ มีคนมารับแล้วนะคะ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย สวัสดีค่ะ พร้อมเป็นยูทูบเบอร์ยังคะ
<laughs>
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปบางแสนกันครับ
เอ้ยทำอะไรกันคะ
One day trip
โอเค เริ่มเลย ไปกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่บางแสน ทุกคนคือวันนี้คนเยอะมากแล้วคือแบบรถติดมาก พิมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้เขามีงานอะไรที่บางแสนหรือเปล่า เพราะว่าแบบคนเยอะมากรถติดมากๆคือนึกว่าแบบเอ้ย moment ดีๆใช่ป่ะมาถึงอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่ถึงเลยจ้า คือรถติดมาก คนเยอะมาก เมื่อยมาก นี่นะคะก็คือว่ารถติดหนักมาก ก็เลยลงมาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วหิวมากหิวไหม
ที่สุด
มือสวยจัง ขอจับได้ไหม
ขอจับหน่อยได้ไหมมิวขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม
ถึงทะเลแล้วค่ะ ผู้ชายให้ทำกิจกรรมใหม่ก็คือการไปเล่นอะไร
เจ็ตสกีครับ
เล่นเจ็ตสกี แล้วดูชุดดิฉัน แล้วดูชุดคุณชาย
อืม
ตอนนี้เราก็เลยต้องหาเสื้อผ้าเปลี่ยนนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะซื้อข้างหลังเนี่ยแหละเฮ้ยตอนนี้คือแบบหน้าสวยมาก อันนี้เธอจะเป็นคนขี่ให้เขาใช่ไหม
เป็นคนขับ
แล้วถ้าถ้าถ้าเขาขี่ถ้าเขาขับแล้วเธอนั่งได้ไหม
มีเบลไหม
<laughs> ทุกคนเขาจะขับเจ็ตสกีคาด belt นี่ไง นี่เธอใส่อันนี้เลย เธอใส่อันนี้เลย เนี่ย เปลี่ยนจากอันเนี้ย เป็นอันนี้เลย
ตีนเกียร์อยู่
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวหาห้องน้ำเปลี่ยนชุดนะ แล้วก็ไปดินเนอร์นะคะ ก็คิดว่าอาจจะเติมแก้มนิดนึง แล้วก็ทาปากนิดนึงนะคะ จะได้ถ่ายรูปแบบได้สวยๆนะก็คือมาเข้าห้องน้ำทุกคนดูดิ อยู่หน้ายังแบบดีอยู่เลย ลองดูว่าแบบมันหรือเปล่า คือแทบไม่มันเลยอะเดี๋ยวจะไปทานข้าวเนาะตั้งแต่เช้าแดดร้อนๆ นั่งรถหลายชั่วโมงรถติดมาก แล้วก็ไปเล่นเจ็ตสกีนะคะ ดูหน้าพิมพ์ ไม่ต้องทำอะไรเลยอะผู้ชายบอกว่ายังสวยอยู่ ก็เดี๋ยวทาปากนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดไปดินเนอร์กัน สวยหรือเปล่า
สวยสวยสวย
หน้ามันไหมเนี่ย
ไม่มันเลย
วันนี้เธอสนุกไหม
สนุกต้องถามเธออะ happy ไหม
happy เขาว่าหลายๆคนอยากรู้ว่าเรารู้จักกันได้ไงอะ
ต้องย้อนกลับไปสองปีที่แล้วเลยนะเป็นเพื่อนของเพื่อน
ทำไม อือฮะ
แฟนเพื่อนผมอะก็เป็นเพื่อนกับพิมพ์
อือฮะ
ก็เลยได้รู้จักกัน
แล้วทำไมมันถึงกินเวลามาถึงตอนเนี้ย
เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นเขาไม่คุยกับผม
<laughs> คือพิมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้คุยกับใครใช่ไหมแล้วก็เหมือนช่วงนั้นอ่ะก็ก็โสดพอดีอะไรเงี้ย
ไม่กล้าจีบไม่กล้าจีบปลื้มๆเฉยอะไรแบบนี้ฟอยจีไป
แล้วฟอกลับไหม
ไม่ฟอกลับด้วย
<laughs>
โคตรหยิ่งเลย
เขาฟอยจีมาแล้วเราก็ไม่ฟอกลับด้วยความที่แบบเออเราแบบเป็นคนแบบเนี้ยเออก็แบบไม่ได้ฟอกลับเออแล้วก็เพิ่งมาฟอกลับเมื่อตอนที่กลับมาคุยกันไม่ได้กลับมาคุยกันเพราะตอนนั้นเราไม่ได้คุยกันด้วยเนาะเขาอยากรู้ว่าตอนนั้นทำไมเธอถึงชอบเขา
กับน้อยน้อยมากที่จะเจอแล้วรู้สึกว่าแบบว่าเออคนนี้แบบมีเสน่ห์แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากเข้าหาคนคนนี้
ในระยะเวลาที่ผ่านมาสองปีไม่เคยคุยกันว่าเป็นแบบคนคุยใช่ไหมแต่ว่าเวลาเพื่อนพิมพ์อะแบบไปเที่ยวกับเพื่อนเขาก็จะมีแบบมาบอกตลอดเวลามาเจอพิมพ์ว่าคนนี้มานะคนนี้ถามถึงพิมพ์นะอะไรเงี้ยคือในระยะเวลาสองปีเราก็จะรู้ว่าคนเนี้ยอยากเจอเราปลื้มเราอะไรเงี้ยเราอยากรู้ว่าแล้วแล้วตอนนั้นกับตอนเนี้ยหลังจากเรารู้จักกันแล้วเธอรู้สึกว่าเธอชอบเขาที่ตรงไหน
อันนี้อันนี้เคยพูดกับพิมพ์แล้วคือจริงๆอะตอนที่ไม่รู้จักพิมพ์เนี่ยรู้จักพิมพ์แค่ห่างๆอะก็จะปลื้มเราจะปลื้มในแบบในสิ่งที่เขาเป็น ปลื้มในภาพลักษณ์ในหน้าตาหรือว่าในอะไรของเขาที่มันอยู่ในสื่อแต่ว่าเราไม่ได้รู้จักเขาจริงๆแต่ว่าตอนที่มารู้จักเขาจริงๆอะเราไม่ได้ชอบภาพลักษณ์ของของเธอในตอนที่เธอต้องเข้าสังคมแต่ว่าเราชอบความ ธรรมชาติความกันเองความแบบสบายๆในตอนที่พิมพ์แสดงออกกับกับผมแค่สองคนอะไรเงี้ยซึ่ง คนภายนอกก็จะไม่ได้เห็นพิมพ์ในมุมนี้อะซึ่งตรงนี้มันผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษ มากๆของผู้หญิงคนนี้
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็กลับถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คลีนหน้าเรียบร้อยแล้วเห็นไหมทุกคนคือวันนี้ใช้หน้าอย่างหนักหน่วงมากนะคะแต่ว่าตอนนี้คือหน้าในกล้องก็คือยังดีอยู่นะแปลกมากเลยคือปกติเวลาที่แบบพิมพ์ใส่แมสใช่ไหมคือจะมีสิวขึ้นตอนเช้าอ่ะมันจะมีสิวตรงนี้แต่ว่าตอนเนี้ยตอนเย็นก็คือยุบไปแล้วนะคะขอพูดถึงขอขายของนิดนึงนะขอพูดถึงสกินแคร์ที่ เมื่อเช้าพูดไปก็คือพิมพ์ใช้ตัวนี้อยู่ทุกคน ตัวนี้ก็คือ La Roche-Posay Effaclar นะคะ ก็จะเป็นเซรั่มที่เหมาะกับคนเป็นสิวมากเลย ตัวนี้บล็อกเกอร์รีวิวกันเยอะมาก แล้วยิ่งใครเป็นสิวอุดตันนะคะ พิมพ์ว่า love มากๆแน่ๆ เพราะว่าด้วยส่วนผสมต่างๆที่เขาใส่มาในขวดนี้นะคะ ก็คือจะไปสลายสิวอุดตันที่ต้นตอเลย เขาจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะไม่อยากหยดให้ดูเลยเพราะว่าเปลืองใสๆแบบนี้เลยแล้วก็ทาลงไปก็คือทาแค่ตอนกลางคืนนะคะ ก็ถ้าใครอ่ะใช้อะไรพวกนี้แล้วแบบรู้สึกว่าหน้าแห้งพิมแนะนำว่าให้ลงอะไรที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ลงไปก่อน แล้วก็ลงตัวนี้ตามไปนะคือพิมพ์เป็นคนที่ไม่ชอบไปกดสิวเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่ามันเจ็บถ้าตัดสินใจที่จะไปกดเลยนะ ก็คือตอนที่แบบเป็นสิวอุดตันเยอะๆ แล้วเวลาเราแต่งหน้าหรือว่าเราจับหน้ามันจะสักๆแล้วยิ่งแต่งหน้าแล้วออกแดดอะทุกคนเคยไปแมสส่องคือแบบเห็นชัดมากเลยว่าเออหน้าของเรามันจะแบบไม่ได้เรียบเนียน หรือว่าเวลาใส่แมสนะคะ ที่มันต้องอาบเนาะช่วงนี้แล้วก็อย่างยิ่งเลยเวลาที่เราเป็นผู้หญิงอะสิวประจำเดือนคือทุกเดือนต้องมาอยู่แล้วแต่ว่าพอใช้ตัวนี้นะคะ พอสิวอุดตันไม่ขึ้นสิวอื่นๆก็ลดน้อยลงไปเนาะพูดถึงสิวผดแล้วยิ่งหน้าร้อนแบบนี้นะคะเพื่อนๆหลายๆคนทักมาปรึกษาพิมพ์กันมาเยอะมากเลยนะ เกี่ยวกับหน้าผากนะคะ สิวผดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ พิมพ์ว่าตัวเนี้ยควรลองมากเลยนะคะ เพราะว่าอ่อนโยนต่อผิวที่มีแนวโน้มเป็นสิวง่ายด้วย ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ เวลาเล่นกีฬาเหงื่อออกแล้วสิวผดมันจะขึ้นนะก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ไว้เดี๋ยวพิมพ์เอาไปให้ผู้ชายใช้ดีกว่าอ๋อแล้วก็ยิ่งใช้เซรั่มตัวนี้นะคะแล้วก็ใช้คู่กับกันแดดที่พิมพ์ทาเมื่อเช้ายิ่งเลิศไปใหญ่ ทุกคนอ่ะไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นสิวไม่เป็นสิวนะคะ ก็ต้องใช้กันแดดถูกไหมแต่ว่าคนที่เป็นสิวเนี่ยที่ต้อง concern มากเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของการอุดตันเนาะเพราะงั้นนะคะ เลือกกันแดดต้องเลือกดีๆเพราะว่าไม่ใช่แค่ปกป้องผิวจากแดดอย่างเดียวนะคะ ต้องช่วยลดสิวด้วยก็เรื่องผิวเรื่องสกินแคร์นะคะ ก็อัปเดตไปประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขออัปเดตเรื่องหัวใจนิดนึงนะคะเอาจริงๆกับคนเนี้ยพิมไม่พิมไม่รู้นะว่าเออมันจะคุยกันนานขนาดไหน ก็รู้สึกว่าในณ moment นึงอะทุกคนรู้สึกว่าแบบเออคนนี้แบบเออค่อนข้างแบบโอเคด้วยนิสัยด้วยอะไรพิมว่ามันหลายๆอย่างมันก็คงจะแบบเข้ากันได้ อืมแต่ว่ามันก็ต้องมีหลายอย่างเหมือนกันที่มันจะต้องปรับจูนกันไปนะคะ ก็เฮ้ยถ้าสมมติว่าคลิปนี้ลงไปแล้วแล้วแบบอีกสองสามวันเราจะทะเลาะกันเราอาจจะเลิกคุยกันไป มันก็เป็น moment ดีๆที่มันอยู่ในช่องพิมพ์แค่นั้นแหละโอเค ทุกคนหวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะทำให้ใครหลายๆคนแบบเอออบอุ่นใจนะคะ ถ้าอยากเจอเขาบ่อยๆ หรือว่าอยากให้แบบมาถ่ายคู่กันบ่อยๆ หรืออยากเห็น moment บ่อยๆ ก็คอมเมนต์มากันนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ